C L is that living legend, right this like the number seven. I had to walk through hell just to get to heaven. My weapon's a microphone, laced with a hot track, cock it back. This is real hip hop, Jack. Coming straight out the new Yiddy, my flow is so.
สวัสดีครับพบกับผมร็อกเบียร์นะครับ จะมีเสียงรบกวนมั่งไม่เท่าไรครับ แค่ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน นะ มาขี่ฟิกเกียร์สมันเลยกู ผมก็อยากได้รถใหม่เหมือนกันนะเออเออมึงเก่งอะมึงเก่งอะ เอ้ย โอ้ย ไหนวะฮะ ไหนวะ อุ้ยตายครับตายตาย ได้แต่ตาย จุดไหนวะ เฮ้ย ไปไหน อือ อืออ่า เอาคืนได้แล้ว แม่งจริงๆเลยนะ ฮ่ายังไงแกก็ โอ้ อ่า ไอ้ย ฮ่า ถามไม่ไม่ทันกูหรอกเฮ้ มันยังไงแล้วก็ได้เปรียบแล้วเรามีไม่ตาย โอ้ไม่น่าใช้ไปเลยนิวตันเจมเมอร์หมดเลยกู อ่าหุ่นนี้ก็คือหุ่นที่ผมไม่ค่อยได้เล่นแต่ผมจะใช้มันนะครับ ผมไม่ชอบก็คือปืนสองเวลาบูทแบบตลอดเวลาเนี่ย อุ้ยแรงอ่ะฮะ จัดให้จัดให้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เกิดใหม่กัน เดทใส่เดี๋ยวกูจะให้มึงเดท อือ อือ โหยฟันไม่ทัน บูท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 ผมไม่ชอบคือปืนสองและสามเวลาบูทนานๆเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะ เอ๊ะไม่ได้แดกกูหรอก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 ฮะ โอ้ยโอ้โหไม่ทัน เกือบไปแล้วมึงเดี๋ยวเหอะ ผมแชะ เดี๋ยวไปไปเกิดเกิดไหมเกิดไหมเกิดไหม เล่นกับ เอ ไอ ถึงเราจะฉลาดแค่ไหนเราก็แพ้ เอ ไอ ดูหุ่นมันเดี๋ยว ฮะ หุ่นมึงเมฟอ่ะมึง อ่าเมฟใช่ไหม ดูดูดู กันกระสุนมันก็กันไม่เห็นได้ครับ อ่า โอ้ยใส่ยิงดักหน้ายิงดักหน้ายิงดักหน้า ยิงยิงดักหน้ายิงดักหน้ายิงดักหน้ายิง ฮะ เก่งขนาดมันก็สู้กูไม่ได้ ฮ่า มันแค่ลงลอง เล่นเฉยหลังจากที่ผมไม่ได้จับ แตะมัน เออ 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 เออมึงเก่งใช่ไหมฟันเก่งอะฮะฮะ เดี๋ยวจะโชว์ยิงเงาให้ดูนี่เอามันไม่ใช่เงาละ อืออ่า ยาริกะยาราเนกะยาราเนกะ เออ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  ขอโทษนะครับที่เสียงไมค์มันเบา เสียงไมค์มันเบา แรงอ่ะ ฮือมึงแรง เออ ฮ่าฮ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดรเบียร์แล้วนะครับ โถ่ยมึงใช้ปืนเหรอฮะฮะ มึงเก่งนักใช่ไหมฮะ อือฮะฮะ ฮ่าฮ่าสู้มือพิฆาตส่วนมากผมสู้คนอื่นอะในด่านที่ว่าไม่ เอส พี ไม่ปืนเนี่ยหุ่นผมจะได้เปรียบเนี่ยครับ ฮะไม่ใช่แต่หนึ่งกับสอง อุ้ยมึงมึงมึงโกงไอ้โกงไอ้ห่าไอ้แซ่ นะมึงโกงเหรอ เดี๋ยวมึง ระวังระวังระวัง เออเออ เออ เอส พี แม่งเลยฮะ ฮะมึงเก่งใช่ไหม อย่า อย่าเลยดิก็อย่าเลยดิก็ ยิงเก่งใช่ไหมอ่ะมึงเก่ง กูฟันเก่ง กูใช้หมัดมังกรเป็นเข้าใจไหม อือหมัดมังกรผงาดโลซันอ่ะผิดผิดเรื่องแล้วกู อ่ะอ่ะ เออ ไงครับใครบอกไม่เก่งผมก็เก่ง อุ้ย ไอ้แหกไอ้ห่า โอ้โหแรงเอ ยังไงมันก็สูสี ผมจะพยายามสู้ให้สุดแรงเกินเลยครับ อ่า อ่าไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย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  เออไม่ตายไม่ตายฮ่าฮ่าโทษทีเมาส์มันลื่นอ่ามันลื่นเกินทีทีแรกได้หลังจากคอมซ่อมเสร็จมันก็ไม่ลื่นครับ มันก็ใช้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะ อ่าอ่า ฮ่าฮ่าฮ่า มันก็ไม่เก่งเท่ากูสาดนะสาดมาได้ฟึดเฟ่ฟึดเฟ่ อ่ามันก็เหมือนฟึดเฟ่ครับ อ่ะ โอ้ยโกง แค่นี้มันก็โกงแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อห้องปืนปืนไม่ปืนเอสไม่เอพีอ่ะ อ่าฮะ วิมันฟันทันเหรอ ฮะกูทำให้กูเสียชื่อเลยเห็นไหมฮะทั้งทั้งที่กูเป็นสายคอนะ อุ้ย เอ๊ะแซ่บ ใช่ไหมระวังเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู อือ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 ฮ่าฮ่าฮ่า ชอบทำลายทำลายทำลายข้าวของทำลายทำลายกระเบื้อง ทำลายกระเบื้องทำลายกระเบื้อง อุ้ยเดี๋ยวหลบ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  มันปืนมันปืนโอ้โหมึงนี่ นะมึงไม่เห็นใจกูเลย อุ้ยไม่ตายไม่ทันโถย โอ้ไอ้ฮาล ไอ้สัส ระวังนะไม่ตายไม่ตายมาเมื่อไหร่ คอยดูคอยดู ดู เฮ้อ มึงหนีกูไม่ทันหรอก จ้าเสียดายทำไมช่วงนี้เมาไม่ลื่นวะฮะมันฝืดเดี๋ยวเอาจาระบีใส่แม่งเลยนะ ฮ่าฮ่าใช้เทคนิคพิเศษครับ ที่แรกผมก็ว่าจะใช้ตัวเลขในการควบคุมนะครับ อุ๊ยมามาแล้วมาแล้วมา โถ่ไม่ทัน ฮะ โธ่ไม่ทันเวลา อ่าสวัสดีครับ